หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด มีทั้ง 8 และ 9 10 มีทั้ง 8 และ 9 10 นับอีกที นับอีกที สวัสดีค่ะเด็กๆที่รักทุกคน วันนี้มาเจอกับคุณครูอีกแล้วนะคะ คุณครูมีของเล่น จะพาเด็กๆประดิษฐ์ของเล่นหนึ่งอย่าง จากอะไรคะนี่ อันนี้คืออะไรคะ ไม้ค่ะ ไม้ตะเกียบ แต่ไม่ได้พาเด็กๆคีบอาหารคีบก๋วยเตี๋ยวนะคะ แต่จะพาเด็กๆทำเป็นอะไรอย่างหนึ่ง ตึ๊บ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  มาแล้วค่ะ อะไรเอ่ย แมลงปอจากไม้ตะเกียบ เด็กๆอยากทำหรือยังคะ จะมีวิธีการทำยังไงนั้น ไป เราไปดูกันเลยค่ะ
วิธีการทำนะคะ คุณครูก็จะไปหยิบสีไม้มาที่เป็นสีดำนะคะ วาดลงไปในกระดาษนี้เลยค่ะ เราจะวาดเป็นคล้ายๆรูปตัว X นะคะ ตัว X ในภาษาอังกฤษนะลูกนะ เขียนลงไปเลยค่ะ วาดลงไปเลย โค้งลงไปเลยนะคะ ถ้าเด็กๆเขียนตัว X เป็นเด็กๆก็จะทำได้นะคะ วาดลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็มาระบายสีกัน โดยการใช้สีเทียนนะคะ คุณครูระบายสีใช้สีเทียน คุณครูก็จะหยิบสีขึ้นมา ระบายขอบก่อนนะคะ ไล่สีก่อน ทำขอบด้วยสีม่วงนะคะ เด็กๆไม่ต้องเหมือนคุณครูก็ได้นะคะ ไล่ขึ้นมาก่อน ไม่จำเป็นต้องระบายสี คุณครูให้เด็กคิดเอง คิดระบายสีนะคะ จะได้สวยๆเยอะๆเลยนะคะ ค่อยๆไล่ขอบมาก่อนนะคะ ไล่จากขอบมาก่อน ตามด้วยสีน้ำเงินนะคะ เสร็จแล้ว เราก็ตัดเลยค่ะ ตัดปีกออกมาเลยนะคะ ถึงตอนนี้ถ้าเด็กๆไม่ถนัดคุณครูอนุญาตให้ผู้ปกครองช่วยตัดได้นะคะ เราก็จะได้มารูปร่างแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็นำไม้ตะเกียบมาเลยค่ะ นำไม้ตะเกียบมา เราก็ใช้แล็กซีนนะคะ แล็กซีน นี่ค่ะ อึ๊บตัดมาเลยค่ะ เราจะล็อกไม้ ใส่เข้าไปค่ะ ล็อกไม้ นะคะ ล็อกให้มันอยู่นะคะ หรือหนูจะทากาวก็ได้นะคะ ทากาว ก่อนอื่นล็อกให้อยู่ก่อน ไม่ให้มันดิ้นไปไหนนะคะ นะคะ ล็อกให้อยู่เลยนะคะ เสร็จแล้ว ขาดอะไรไปคะแมลงปอต้องมีลูกกระตา เราก็เอากระดาษมาทำวงกลมนะคะ ทำวงกลม มาตัดวงทำเป็นวงลูกกระตา สองวง เขียนระบายสีเป็นลูกกระตา แล้วก็ตัดออกมานะคะ
นะคะ ได้ตาแมลงปอมาแล้วนะคะ แล้วก็ทากาวเลยค่ะ ทากาวแปะลงไป ทั้งสองข้างเลยนะคะ แปะลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แมลงปอสวยๆของเด็กๆ แมลงปอของเด็กๆก็เสร็จแล้ว เวลาเด็กๆทำงานเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะ ไปล้างมือ ก่อนจะออกจากบ้านก็อย่าลืมใส่แมสนะคะ ไปในที่ชุมชน ล้างมือบ่อยๆนะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย